ถ้าได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างกับมึงก็คงดีมั้ง
เป็นเพนกวินหนาวได้ด้วยเหรอ
ซัน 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 อยากกินเราอะดิ อยากกินก็เข้ามาดิ อยากกินก็เข้ามาเลย รออะไรอ่ะ
นี่ร่างกายเราเป็นอะไรวะเนี่ย
มาเลย จะไปไหนอ่ะ
ไฟมันจะมอดแล้วอะ จะไปเอาไฟมาเติม รอนี่แหละ
เรายังไม่หายโกรธซันหรอกนะ แต่พอวันนี้ที่คิดว่าต้องตาย เราไม่โกรธซันแล้ว
แค่เป็นไข้เอง อย่าเวอร์ เฮ้ยทำไร ทำอะไร ร้อนเหรอ
รอนะ
สรุปจะร้อนหรือหนาวกันแน่เนี่ย
ทั้งคู่นั่นแหละ
แต่ก็ยังหนาวอยู่ใช่ปะ ถ้างั้น รอนี่นะเดี๋ยวไปเอาฟืนแป๊บ
จะไปไหน อย่าเพิ่งไป อยู่เป็นเพื่อนเราก่อน ซันรู้ป่ะ ตอนเราอยู่ในกรงอะ เราเห็นคนเดินผ่านกระจก เขาเป็นนักท่องเที่ยว พอเขาเดินผ่านไป เรารู้สึกว่า เขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากใช้อะ แต่พอเราได้ออกมาข้างนอกอะ เราก็รู้สึกว่าไม่เลย จริงๆคนพวกนั้นอาจจะเศร้า อาจจะร้องไห้ อาจจะเสียใจ หรืออาจจะทะเลาะกันอยู่ เหมือนที่พวกเราเป็นอยู่ตอนเนี้ย แต่ยังไงเราก็อยากมาที่นี่อยู่ดี ถึงสุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้นะ เราไม่อยากกลับไปอยู่ในนั้น เราเอาแต่คิดว่าอยากจะทำอะไร แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอยู่ดี ถ้าเราตายขึ้นมาจริงๆ ถึงเราจะไม่ได้ไปขั้วโลกเหนือ แต่เราก็ดีใจที่ได้เจอซันนะ
พูดเหมือนจะไปไหนอะ กูไม่ให้มึงไปหรอก มึงยังไม่รู้จักชีวิตกูจริงๆเลย
แล้วซันเป็นคนกี่ปีแล้ววะ อยากทำอะไรบ้างไหม
มึงรู้ปะ ตั้งแต่มีเรื่องไอ้น้ำมา กูกะจะไม่มีเพื่อนอีกเลย จนได้มาเจอกับมึงอะ มึงเป็นเพื่อนสนิทคนแรกของกูเลยนะเว้ย รู้ปะ
เราจอร์จกับเจ๋งนะ
ก็สองสามไง
แล้วซันมีเรื่องที่อยากทำบ้างไหม
ถ้าได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างกับมึงก็คงดีมั้ง